ไม่เป็นไรหรอก เราเริ่มใหม่นะโอเคไหมเราเริ่มรุ่น คุณผู้ชม น้องเอิร์ธครับสัญญากับแจ็คแล้วนะครับว่าจะเริ่มใหม่นะครับเดี๋ยวต่อไปที่ต่อไปคือกิจกรรมของน้องเอิร์ธคือ นี่ครับผมคืออะไรวะ คุณทำนี่คืออะไรอ๋อเล่นดนตรี ก็งงนี่คืออะไรวะอ๋อล็อกชาวล็อกเดี๋ยวเราจะไปเล่นดนตรีกันนะครับว่า คุณเอิร์ธเนี่ยเขาเล่นเครื่องดนตรีได้กี่อย่างมั่งอะไรอย่างนี้เพื่อจะได้ลืมความรักที่ ผ่านไปแล้วโอเคไหม เริ่มมากินใหม่นะโอเคไหมโอเคเจอกันไป
ต้อนรับโฉมใหม่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ไปไหนดีครับ
ญี่ปุ่นกินซูชิ
ฉันจะไปปารีสเมืองแฟชั่น
คือจะไปสุวรรณภูมิเอาไงพี่มิเตอร์ขึ้นใหญ่แล้วนั่น
เอาไปเลย3 ล้าน
เฮ้ยจริงดิพี่
โหลดไลน์เกมเศรษฐีวันนี้มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลตั๋วเครื่องบินบินสนุกฟรีเมืองท่องเที่ยวต่างๆ100 ที่นั่งถึง 31 สิงหาคมนี้
เดี๋ยวซื้อเสื้อผ้าให้ก่อนเลย
ไอ้เหี้ยวพี่ ทำไมวะ
ตั้งแต่เช้าอะ
ระบบที่เหลือชมช่วยให้ใกล้ให้ปลด
เอาอะไรมาให้เมียก่อน แจ้งหน้ารถ
ที่เหนือกว่า Chevrolet Find New Roads
พิซซ่าตีไส้ไม่ธรรมดาสอดไส้ใส่ไส้ไส้ละลาสอดไส้ดีไส้ไม่ธรรมดา พิซซ่าสอดไส้ อร่อย
นะ
ยังไม่กลับเลยเหรอ
เอาอีกแล้ว
บอกอยู่ถาวรเลยย้ายไปอยู่หมู่ก้างเนี่ย
นะต้มยำไก่ฮะ
โน้นไก่ไม่น่ารถไก่เป็นตัวน้อย
ผมมีตัว แก่
โอ้ยกินไม่ลงไก่ที่ไม่เอาเลย
อืม
มีตัวเดียวต้องมีหลายตัวก็ได้ ตัวน้อยก็ได้ ตัวน้อย พูดร้อนเลย นั่นใครโทรมาเนี่ย
กิ๊กกิ๊กกิ๊กวางสายก่อนเดี๋ยวผมไม่มีเวลาคุย
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
มันเป็นเรื่องอะไรทำไมนิสัยไม่ดีวะ
คนที่โทรมา
เมย์ไม่ไป
ไอ้นี่ก็ยังโทรมาทำเหี้ยอะไรนะรู้ว่าเขาไม่รับละจริง เลิกเลยเหรอไอ้พวกอย่างนี้เลิกเลย
อร่อยกับ9รสวัน
แล้วกลับตากกันเมื่อไหร่
สองคนนี้เพื่อนกลับก่อนน้องกลับ
ใครกลับก่อน รีบกลับไปเปิดร้านเหรอ รีบไปไหม
เก่งแล้วว่ะ
เก่งแล้วไปทำไม
เอาแล้ว
ไม่ไปทำอยู่เนี่ย
ไปจับผม
ก็ตัดนี้แหละเดี๋ยวมันก็ไปแล้วเดี๋ยวมัน
ไม่ผมส่งไปอยู่กับทีมอื่นก่อนเดี๋ยวพอชำนาญปุ๊บเดี๋ยวเรา
ซื้อตัว
ซื้อตัวกลับ เหมือนนักบอลอ่ะ
ครับ
ไม่แถมเหมือนติดถุงเท้ามาอะไรไม่มีเหรอ
โอ้โหเหมือนนักบอลอ่ะ
เออ
อันนี้ให้ ไปอยู่กับทีมอื่นก่อน
ได้แว่นไอ้แว่นนี้จะไปอยู่ไหนอะ ได้ไปอยู่ไหน ไอ้แว่นจะไปอยู่ไหน
เดี๋ยวเปิดร้านใหญ่ให้
แม่งไปหากินอยู่กับเนนดีกว่า ไอ้คนหัวเนนดีกว่า
วันนี้วันอะไร เบียร์
คุยใคร
เบียร์
เดี๋ยววันนี้มีตอน บ่ายโมงครึ่งบ่ายสองครึ่งว่างยาวถึง6 โมงเย็น
โอ้โห
บ่ายโมงครึ่งบ่ายสอง
คนชักละอาแต่นั่งมาก็ไม่ได้เลย
ว่างยาวถึง6 โมงเย็น
บอกอย่างจองจะไป3 ทุ่มอ่ะไม่เข้าเรื่อง เนี่ย6 โมงเย็นก็ได้เนี่ย ไอ้
ตัดคนมา4-5 คน
ไอ้แอมเอาไอ้น้องเกดเอา6 โมงเย็นให้มันไม่ต้อง3 ทุ่ม
สวัสดีครับ
มันเกินพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
ครับผม
ล็อกเวลามาแล้ว
ไอ้บ้าไปโรงเรียน
ว่า มีตั้งแต่บ่ายสองครึ่งถึง5 โมง
รถเด้อ
เหมือน
แล้ววันนี้อยู่ต่อไหมเดี๋ยวเลี้ยงแบนหนึ่ง แบน5 ลิตรอ่ะ
บ่ายสองครึ่งบ่ายสองครึ่ง
เอาเรื่องเรียนครับ
บ่ายสองครึ่ง
รอยเยี่ยมเลย
ครับ
ก็ไปถึงแย่ตีกลับมา6 โมง
ครับครับ
ครึ่งเหรอ ขับรถมาโอ้โห
ก็เลือกได้ไง ว่างถึง6 โมงไหม
รวมญาติ
ได้สองคนบ่ายสองครึ่งสองคน
กินได้เสร็จแล้วออกไปนายมารอรับที่บ้านนายเลยไป
ครับ
รถจอดไว้
งานเข้า
15 หลังไม่ต้องมีแขกเลยก็คือญาติพี่น้องทั้งนั้นเลยหลังละคนละคนอยู่หมดเลย เรากินไม่มีหมด
เต็มตลอด
โอ้โหทั้งเบนทั้งเบียร์โอ้ไม่ไหวเลย กินไปช้างสองขวดจะแย่อยู่แล้วอะไปถึงนู่นไขหัวสักพักอะ โอ้ยลวงแล้วลวงอีก
สว่างเลย
เออแล้วก็เบนอีก นอนประมาณเข้านอนประมาณตี 1อยู่เลย
อาบน้ำเปล่านะเมื่อคืน
อาบให้บ้าน
โอ้โห
อาบนู่น อาบสิ
อาบตอนไหน
อาบตอนนั้นแหละ
นอนก็ตี 1แล้วอาบตอนไหน
เอออาบตอนแจ้งไง ก่อนไปดูบอลพี่อาบไปแล้วน้องพี่อาบไปละ
ไม่รู้ว่าตากฝนนะ
เออตากฝนพี่มีร่มเวอร์ ไป
เราใช้กัน
ไปละกับข้าวหน้ารถ
ผ้าเช็ดหน้า เลี้ยงขนจมูกด้วย
เนี่ยแล้วแบบนี้ มันมีสิ่ง
ใช่ไหมวันพอจะซื้อผ้าพันคอใช่ไหม
เอาพี่นั้นมาแหละพี่เนินพี่อะไรนะ
เอาพี่เนินนะ
ไม่ใช่ มาของเด็กตั้งแต่ ตอนเดินเข้าไปแล้ว ก็แขวะเขาตั้งนานแล้วนี่ หมวกเอาของพี่เนินมา
เอางี้เล่นอย่างเดียวดีกว่า
เช็ดผ้าหาผ้าเช็ดหน้าด้วย
พูดเลยพูดเลยพูดเลยร้องได้ ไป ต่อ
เดี๋ยวใส่นี่
นี่น้ำอะไร
น้ำหอมเนี่ยไปซื้อใช้ซะ ไม่ใช่ยา หอมด้วยเย็นด้วยชื่นใจ
โอ้ เย็น
หล่อเลยหล่อเลย ให้เต็มๆนะอันนี้ฉากนี้ คนเดียวเลย จบไปแล้วหนึ่งมุมนะ เราเล่นบอดี้สแลมได้ไหมครับ
กลับไปเอา
ไปทางไปทางได้ไปทางไปทาง
หึ
คุณแล้วนะ
ที่ใส่คนละมุม
คุณแล้วนะ
เออ
กลับมาไม่ให้
ให้
หรอ วันละ20
หลัง
โอ้โหแจ็คร้องเองด้วย ต่อเลยแจ็คอะ ไอ้มันร้องดีนะมันร้องแคสได้เนาะแจ็คอะ
ถ้าไม่ดูภาพนะ
แบบว่า หล่อเลย
ฟังเสียงพอเห็นหน้าไอ้ยะ เห็นหน้าไอ้ยะเลย
เหมือนใครก็ไม่รู้
อย่าเครื่องนะ
รู้แล้วนะ
เมื่อวานผมเล่นกีตาร์แล้วก็พี่แฟนร้อง
แล้วเอาเหมือนเลยใช่ไหม เอาเข้าเนื้อเลยเว้ย
มีช่วงพักเบรกไงสแควตไปสแควตจาน
แค่แผ่นอีก
ไปสแควตจาน
รับจ็อบ
เงียบหมดเลยที่ฮะ
ร้องได้ไหมครับ ลองพอได้
จะตั้งซุ้มบูธให้เป็นนักดนตรี ประจำหน้าร้าน
ไปสักก่อน
สักก่อน
เดี๋ยวก็มา
แสงชอบ
พี่แอมมีร้านใหญ่มาล่ะ
เปิดพรุ่งนี้เลยเป็นไงร้านใหญ่แล้ว
นี่ทำเลย
เอาให้ใหญ่เลยทำเป็นเพิง
ก็ถ้าเปิดหลายโต๊ะ
บอกเจ๊เลยฮะสั่งเจ๊เจ๊ลงทุนเลย
เจ๊คุยเขาได้ด้วยเหรอ พี่ไม่กล้าคุยแล้วใครไปคุยนี่
นี่ต้องวอร์มแหม
พึงยาคาย
เออเพิงคางร้าน
ได้นะ
อยู่เปิดในวันเนี้ยลุงขึ้นไปไหม
โอเค
ดูดบุหรี่ดีดนี่แหละดูดบุหรี่ดีด
เขาจะมีโซโล่กลองนะจะให้เอิร์ธ เอิร์ธตักซีโซโล่กลองโอ้พี่ผมก็มาเลยลองดูเท่าที่ได้
ห้องซ้อมเลย
เข้าใจคิด
เฮ้ย ฮัลโหลหนึ่ง โอ้ตีกลองมันต้องแบบว่าเสียงดังเลยเนาะ ผมไม่ต้องมีวิธีดูแลอะไรบ้าง
ห้องนี้ <coughs> เอาไม้มาเรียงด้วย
ไม้ ไอ้ที่ว่าอะไรเก็บเสียงนะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นห้องอัดไง
อืม
จะเอาอะไรมาใส่มันจะ
ส่วนใหญ่แล้ว
แต่ไม้มันเก็บเสียงได้ดีแต่แล้วก็เอามาเรียงเป็นแบบสวยๆอ่ะ
อืม
ตัดไม้เป็นท่อนท่อนเข้าใจไหมได้แบบนี้นะ
อืม
เป็นไงบ้างพวกนั้นแต่ละคนเล่าให้ฟังหน่อย
เอาบ้างไหมหัว
รัว
เอาไม้มาเรียงเป็นท่อนไม้อยู่ขางอ่ะ
ห้องตัดผมอะ
น่าจะอยู่ห่าง
สวย
อยากตีเป็น เริ่มจากที่เลเวลหนึ่งเลย
เริ่มหนึ่งแล้ว นี่
ยังไหนไหนไหน
พี่ก็ตีให้มันจังหวะเท่าๆกัน แล้วค่อยลงกันแข่งแล้วค่อยลงคะแนน
อ๋อ hi-hat ใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
ปี53เหรอเนี่ย
ฮะอ๋อเดี๋ยวไปขาย
ไอ้33
2533นะขายได้แสนนึงนะ
เออ
เดี๋ยวบอกกันนะเหรียญ10อะ
25เลยนะ
2533
แมตช์ส่งท้ายแมตช์ส่งท้ายการิน
หลังเรา
เออหลังเราปี
ไม่ไปเปิดร้านไหน